เที่ยวมาก็หลายที่เพิ่งจะรู้ว่า Agoda เขาสามารถจองโรงแรมผ่าน TikTok ได้ด้วยนะ ใครมีแผนเที่ยวอยู่กด save และแชร์คลิปนี้ไปเติมไฟให้เพื่อนได้เลย คลิปนี้จะพาทุกคนมาพักผ่อนที่อาคันตุกะโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรี พร้อมมีส่วนลด Agoda มาฝากกันด้วยค่ะ เป็นที่พักสไตล์โฮมสเตย์ในอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี อากาศเงียบสงบท่ามกลางหุบเขา แล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ เอาจริงๆเดินทางมาพักที่นี่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะมากมายเลยทุกคนแค่ความสงบค่ะ แล้วพอเข้ามาจริงๆ พื้นที่คือกว้างขวางมากๆค่ะ ร่มรื่น มีทั้งลำธารแล้วก็สระว่ายน้ำอีกด้วยนะคะ ห้องพักเขาก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งห้อง standard ห้อง villa room ค่ะ อยู่ใกล้กับวัดเขาบรรจบนะคะ ที่มีวิวแล้วก็สะพานพาดผ่านลำธารอีกด้วยค่ะทุกคน ใกล้กันก็จะมีต้นสมพงอายุประมาณร้อยกว่าปีอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆเลยอ่ะทุกคน และจุดเช็คอินใกล้ๆกันอีกหนึ่งที่ก็คือมะลิคาเฟ่ค่ะ จุดเช็คอินยอดฮิตของจันทบุรี ถ้าใครมาจะต้องมาแวะเช็คอินที่นี่นะคะ ขับจากที่พักมาแค่ ห้า นาทีก็สามารถมาฮิวร่างกายจากการเหนื่อยล้ากับธรรมชาติแบบนี้ได้เลยค่ะ ภายในห้องพักเขาก็สะอาดสะอ้านมากเลยทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากนะคะ บรรยากาศคือเงียบสงบมากๆ นอนหลับสบายสุดๆไปเลย ที่นี่เขาจะมีจักรยานให้ปั่นชมวิวฟรีด้วยนะ ถ้าใครอยากปั่นชมวิวบรรยากาศรอบๆ ก็คือได้ตลอดเลยค่ะ อาหารเช้านะคะ ก็มีให้เลือกทานเยอะมากๆเลย แล้วก็ขอกระซิบนิดนึงว่ารสชาติอาหารคืออร่อยมาก ประทับใจสุดๆเลย นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีลำธารเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างหลังให้เราได้ลงเล่นน้ำผ่อนคลาย หรือว่าไปนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศได้เลยค่ะ เหมาะกับการมาพักผ่อนชิลๆที่ไม่ต้องมี activity เยอะเลยค่ะทุกคน ใครอยากมาพักผ่อนที่อาคันตุกะโฮมสเตย์เหมือนตุ่มนะคะ ก็สามารถทำการจองแค่คลิกที่ location นะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะเข้าไปที่หน้ารายการรายละเอียดของที่พักแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งคะแนนรีวิว รายละเอียดที่พักรูปแบบราคาห้องให้เราเลือกเยอะมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็กดห้องที่เราต้องการได้เลย ระบบก็จะลิงก์ไปยังหน้าแอป Agoda ให้เรากดล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ แล้วก็กด สาม ขีดมุมบนค่ะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คูปองส่วนลดบวกข้อเสนอพิเศษนะคะ ใส่โค้ด G I F T A G O D A นะคะ เขาก็จะลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยทุกคน แนะนำก่อนกดชำระเช็คโค้ดส่วนลดอีกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถจองห้องพักแล้วก็จ่ายตังค์เตรียมตัวไป enjoy พักผ่อนกันได้แล้วค่ะ